สีทองครับ
นี่ไหม
ใช่
ของปลายได้ตัวนี้นะครับ
แต่ secret มันสีอะไร
ปลายได้สีทองนี่ secret คืออะไร
ตัว
หมายถึง secret จะไม่เหมือนพวกนี้
ใช่ แล้วมันมีน้อยมากถ้าสมมติได้
เฮ้ย
secret มันขายได้ราคาแพงมาก
ว้ายกูขายมืออื่น
แพง โอ้ไอตัวบอยตัวเนี่ย
ตัวบัวยัง
ตัวบอย
กูบ่รู้เรื่องนะมึงเด้ออันนี้ ตัวบัวยัง
สีคือกัน
เอามันคือโมเมนต์สีคือมึง
ออกมาเบิ้งออกมาเบิ้ง โอ้ยเหียซะนอน จับคือจังมันของแพงเลยเจ้าเฮ้ยเพื่อนเพื่อน
อ๋อเขาฮอ เดี๋ยวเขาฮอบอกเขาฮอบอก ชี้เดียวกันชี้เดียวกันบอก
อันนี้แกะทางข้างก่อน เออใส่ปืนมันอยู่ใส่เหรอ
โอ้
อันนี้ชื่อตัวว่าอะไรครับ
Secret
<laughs> มันชื่อตัวว่าอะไรครับ
Secret
ไม่หมายถึงชื่อที่เขาเรียกไอ้ตัวนี้
รถ secret หรอมันบาแพงเนาะ ไม่รู้นะมันชื่ออะไรตัวเดียวคือเกลื่อนตัวนี้
มอลลี่มอลลี่
ตัวเดียวกันตัวนี้
แต่เปิดมึงดู
มอลลี่สีทุกตัวเลยไหม
เอ้ยไม่เหมือนกันของผมได้ สีทองอ่อน
ของผมได้สีอะไร
โอ้ได้สีแบบสีไม้ไม้อ่ะ
ซ้ำนี่นะแพง
แพงเลย
แพงพออย่าง
ขายได้ประมาณ400,000นี่
มึงมาตัว
อี
เอาดี
แมน
มึงตัว
ไม่เชื่อมึงเอาไปขายเลย
หนีรถหนีรถ
มึงเอาไปขายเลย
เขาซื้อมา31,000อ่ะ เอ้ยเท่าไหร่ปะเขาซื้อมาเท่าไหร่ปะ
400,000 มันเป็นสีหายากไหม
จริงเหรอพี่นุ๊ก
ส่วนมากมันมีแต่สี
หายากใส่นั่นดี
ส่วนมากมันมีแต่สีแบบนี้ไง สีขาวสีอันนี้
ตัวกู
ไม่รู้ขายได้อีหลี
ตัวกู ตัวตาเห็น
มึงหัวเสือ
นี่มันตัวตาเห็น
มึงหัวเสือ นี่เอาปืนให้มันใส่เอา
ได้ตัวนี้นะครับในปืน
ปืนมาใส่
ได้ตัวนี้นะครับได้ตัว secret ชื่อยังก็ไป
สีเขียวแต่งมอลลี่มอลลี่
มอนลี่นะครับมอนลี่
โอ้มันรี่อยู่นะ
แล้วคุณเคยเห็น secret ไหม
ไม่เคยเห็นครับ
เอามาหนีมานี้
เอาเต็มที่
นี่
ยิงได้ตุ้ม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 อันนี้เปิดหัวได้
โอ้ยยังเห็นแห้งไหล400,000 มือ400,000
400,000
มือ
400,000 400,000
400,000มันเสียเบิดดิ
เอ๊ะมอลลี่
นี่เหรอครับแพงๆลุงถามหน่อยเฮ้ยอะไรวะ ของอันนี้เหรอ
อันนี้คือเขาจะสะสมใหม่ เป็นตุ๊กตาที่เขากำลังหากันซื้อยากมาก
เหรอ
แต่ผมไม่บอกหรอกว่ามันคือตัวอะไร
มึงตัวกูอีกแล้วตัวตาเห็น
แล้วผมต้องไปแล้วขอโทษนะครับ ไม่น่าเชื่อ